สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดไพ่ดูพลังงานความรักของคนโสดกันนะคะ ความรักของคนโสดที่เข้ามาดูคลิป ความรักของคนโสดในอนาคตอันใกล้นี้ ไพ่มีอะไรอยากจะบอก Love ไพ่ Venus นะคะ ดูเหมือนจะมีความรัก เข้ามานะคะ Force Venus กับ Mars เป็นพลังงานของ Feminine Masculine นะคะ พลังงานของชาวราศีธนู I see เหมือนมีพลังงานของยินหยางอะค่ะ เป็นพลังงานของคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความแตกต่างกัน แต่กลับ มองเห็นและเข้าใจ พลังงานของกันและกันได้เป็นอย่างดี บางคนมีพลังงานของการที่ มีไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ บางคน คนหนึ่งเป็น introvert คนหนึ่งเป็น extrovert อะไรแบบนี้ บางคนคนหนึ่งมีระบบระเบียบ มีระเบียบวินัยมากๆ ในขณะที่อีกคนหนึ่งอาจจะมีอิสระในชีวิตมากๆ มาดูไพ่ทาโร่กันนะคะ ความรักของคนโสดในวันนี้ The Lovers เนี่ยเป็นพลังงาน Masculine Feminine The Lovers ไพ่ของ ชาวราศีเมถุนนะคะ บางคนเป็นคนไกลนะคะ ไพ่แปดไม้ ไพ่ของการเดินทาง ระยะทางความห่างไกล เหมือนไม่น่าจะมาเจอกันได้ แต่ก็วนมาเจอกันนะคะ 3ถ้วย ไพ่ของการ reunion วนกลับมาเจอกันจนได้ อาจจะเป็นคนที่มาจากในอดีตชาตินะคะ ไพ่ในอดีต เป็นไพ่สี่เหรียญ เหมือนเป็นพลังงานของคู่ที่มีความแตกต่างกัน แต่เข้ามาในชีวิตกันและกันเพื่อก่อให้เกิดสมดุลนะคะ บางคู่อาจจะเป็นเหมือนคนหนึ่งจริงจังกับการเก็บออมเงินมากๆ อีกคนนึงอาจจะเก็บเงินไม่อยู่นะคะ มีเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้น <laughs> มาช่วยกันดึง ช่วยกันพยุง บางคนคนที่จริงจังกับการเก็บเงินมากๆ เขาก็อาจจะพลาดบางสิ่งบางอย่างไปเนาะ พลาดโอกาสในการใช้ชีวิตอย่างผ่อนคลายมีความสุข ต่างคนต่างเข้ามา เหมือนดึงพลังงานกันและกันให้เกิดความสมดุลนะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่6ถ้วยนะคะ ไพ่ของคนที่เป็นเนื้อคู่กัน เป็นคู่กันไพ่สี่เหรียญ ไพ่ในอดีต The Hierophant ไพ่ของชาวราศีพฤษภนะคะ 1ดาบ ราชินีถือถ้วย เป็นคู่ที่เมื่อเจอกันแล้วจะรู้สึกรักกันในทันทีนะคะ รู้สึกรักโดยไม่มีเหตุผล รู้สึกดึงดูด เหมือนเป็น two souls ที่ recognize each other อะค่ะ เป็นสอง souls ที่จดจำกันได้โดยอัตโนมัติ The Lovers ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Lovers เป็นความรักที่ ลึกซึ้งมากๆนะคะ มีความเกี่ยวข้องกับโชคชะตาถูกจับแยกกัน อาจจะตั้งแต่เกิด อยู่ไกลกัน ไม่น่าจะมาเจอกันได้ แต่ก็สุดท้ายได้มาเจอกันนะคะ ไพ่ Death ไพ่ของชาวราศีพิจิก บางคู่ก็อาจจะเป็นพลังงานของคนที่เคยเดินหันหลังจากกันไปในอดีตนะคะ มีการ จบลงของเรื่องราว ความรักความสัมพันธ์ที่เคยเกิดขึ้น แล้วจะได้มีการเริ่มต้นกันใหม่อะค่ะ ยังมีความผูกพัน ที่ยังเชื่อมถึงกันอยู่ เนี่ยโชคชะตาเหมือนตัดสินให้ได้มาเจอกัน ให้ได้วนมาเจอกัน Temperance ไพ่ของชาวราศีธนูนะคะ ต่างคนต่างเข้ามาสร้างสมดุลในชีวิตของกันและกัน เนี่ยบางคนมี เรื่องราวที่แตกต่างกันมากๆเลยนะคะ บางคนอาจจะมีสายงานคนละสายกันเลย บางคนอาจจะเรียนคนละสายกันเลย คนหนึ่งสายวิทย์ คนหนึ่งสายศิลป์อะไรแบบนี้ หรือบางคนอาจจะเป็น ต่างชาติ ต่างภาษาไปเลย ต่างวัฒนธรรมไปเลยนะคะ ไม่รู้สึกว่ามีพลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะเป็นคุณหรือเขาที่ ไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆ แต่กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ มันเป็นอะไรที่ ถูกดึงดูดเข้าหากันได้ง่ายมากๆนะคะ รู้สึกมีความสุขเมื่อได้อยู่ใกล้ๆกัน เมื่อได้พูดคุยกัน เมื่อได้พบเจอทำความรู้จักกัน ไพ่ 6ดาบนะคะ มีพลังงานของการโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่ ใครคนใดคนหนึ่งจะต้อง โยกย้ายไป อยู่กับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝ่ายหนึ่ง บางคนกว่าจะได้เจอกัน ดูผ่านเรื่องราวชีวิตมา เหมือนอายุเยอะแล้วนะคะ 30-40 ขึ้นไปแล้ว กว่าที่จะได้มาเจอกัน หรือบางคู่ก็อาจจะเป็นคู่ที่เคยพบเจอกันตอนเด็กๆ แล้ว กลับมาเจอกันอีกครั้งในช่วงวัย ผู้ใหญ่มากๆแล้วนะคะ ได้กลับมาลงเอยกันในช่วง วัยผู้ใหญ่แล้ว 50-60 แล้วอะไรแบบนี้ The Devil ไพ่ของชาวราศีมังกรนะคะ เนี่ยยังมีพลังงานที่ ลึกซึ้ง ผูกเหมือน เกี่ยวพันกัน แน่นหนาค่ะ ถ้าได้เจอกันแล้วเนี่ย จะเป็นพลังงานที่ จะตัดไม่ขาด ง่ายๆนะคะ จะไม่สามารถตัดได้ขาดกัน ได้ง่ายๆ เห็นไหม มันมีพลังงานบางอย่างที่ ไพ่ The Devil มีโซ่ผูกติดเข้าหากันใช่ไหมคะ ไพ่ Force ในขณะที่ไพ่ The Lovers ไม่มีอะไรผูกติดเข้าหากัน คนหนึ่งดูมีแบบแผน ดูจำเป็นจะต้องเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ อีกคนนึงมีอิสระมากๆ อะไรแบบนี้ บางคนเรียน สายวิทย์ บางคนเรียนสายศิลป์ อะไรแบบนี้นะคะ มีพลังงานให้พลังงานที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน พลังงานของคนสองคน บางคนพอได้มาเจอกันแล้ว พอได้ใช้ชีวิตด้วยกันแล้วอะค่ะ จะเป็นพลังงานที่ดึงพลังงานความสุดโต่งของกันและกันลงมา ให้พอดีพอดีนะคะ ให้มีชีวิตที่สมดุล เหมือนจะได้สร้างครอบครัว ที่มั่นคง ดำเนินชีวิตคู่กัน อย่างชาญฉลาด ราชาถือดาบ แต่ก็เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจนะคะ หลังจากผ่านประสบการณ์บางอย่างกันมา ประสบการณ์ที่เจ็บปวด ไพ่6ถ้วย ดูเหมือนจะเป็นคู่ที่เจอกันตอน ช่วงที่ มีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ The Hermit ไพ่ของชาวราศีกัน ได้วนกลับมาเจอกันในช่วงที่ เป็นผู้ใหญ่แล้ว ในช่วงก่อนหน้านี้เจอ ผ่านชีวิตคู่มาเจอกับใครมาก็ไม่รู้สึกว่า ลงตัวได้มากเท่านี้อะไรแบบนี้ มาดู ไพ่คิวปิดมีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติม ไพ่คิวปิดมีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมให้กับคนโสด ที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ Cupid's love grows นะคะ ความรักของ คิวปิด ได้มีการเติบโตขึ้นนะคะ Cupid brings gifts มันเป็นของขวัญให้แก่กันและกัน เข้ามาเป็นของขวัญ ให้กันและกัน Cupid adores พลังงานค่อนข้างที่จะดึงดูดเข้าหากันนะคะ เหมือนเป็นพลังงานที่ อีกฝ่าย ไม่มี เขาเรียกว่าอะไร อีกฝ่ายมีบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่มีอะไรแบบนี้ค่ะ ไพ่ช่วงเวลา3ใบ ไพ่ช่วงเวลา3ใบที่จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลง ในช่วง เดือนสิงหานะคะ ในอีก 2-3 เดือนข้างหน้า อีกใบหนึ่ง ช่วงเวลาที่ จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของความรักของคนโสดที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ เดือนหน้านะคะ มาดูไพ่ข้อความกันหน่อยสำหรับ คนที่อาจจะรอคอยคนเก่าๆนะคะ ไพ่ข้อความส่งถึงคุณ คนโสดที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ เขาพยายามจะเติบโตขึ้นนะคะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเพื่อให้เป็นคนที่ เหมาะสมและคู่ควรกับคุณ ไปอยู่ในจุดที่คุณยืนอยู่ เขามีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่เขาอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเมื่อครั้งในอดีต เขาฝันถึงชีวิตคู่ที่จะมีด้วยกัน ในอนาคต มันเป็นคุณ จะเป็นคุณได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ เขารู้สึกขอบคุณที่ได้มาเจอกับคุณ ในอดีตอาจจะเกิดสถานการณ์บางอย่างขึ้นทำให้เขารู้สึกเหมือนไม่พร้อมที่จะ connect กับคุณนะคะ เขาขอโทษ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย